หมูหันมื้อพิเศษกลับมาแล้วค่ะ ย่างเตาถ่านแบบนี้หอมมากเลยค่ะทุกคน และต้องกินคู่กับผักสดของแม่ด้วยนะพ่อตื่นมาจับหมูแต่เช้าเลยค่ะ เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้แต่ก็หนักอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชั่งให้ดู ตัวนี้หนัก 8 โลค่ะทุกคน ส่วนแม่กำลังเตรียมต้มข้าวโพดให้กินค่ะพันธุ์นี้นางไปเห็นมาจากอินเทอร์เน็ต บอกว่าอยากปลูกพันธุ์นี้ฝากสั่งให้หน่อย ตอนนี้ถึงคราวที่มาต้มได้แล้ว นางก็เลยอยากต้มให้กินมากๆ พอกินข้าวโพดเสร็จก็เดินไปดูพ่อค่ะทำหมูหันพ่อก็จะตัดขาตัดหัวออก ควักไส้กับเครื่องในออกมาค่ะ ส่วนไส้นี่ก็ล้างด้วยเกลือเลย ใช้เกลือเม็ดนะคะ หัวกับขาหมูที่ตัดออกมาก็เอามาย่างจี่กับไฟแบบนี้ค่ะ ถึงคราวย่างหมูกันละค่ะ หมูตายทั้งตัวเอาใบตองมาปิดรอนี้มาไงก่อน ปิดไว้4ใบแบบนี้นะคะ เวลาย่างจะได้หอมๆ น้ำมันในตัวหมูเดือดผุดๆเลยทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ตอนดึกก็ต้องขออภัย เมื่อกี้เผลอไปหน่อยหนังไหม้ค่ะ ตอนนี้แม่ก็เลยมานั่งขูด คราวหน้าไม่มีไหม้แน่นอนค่ะ ฟังเสียงความกรอบทุกคน